สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้าพี่น้องจ้า พามาเบิ่งแมงคุณยาย คุณยายกำลังห่อแมงไปขาย
มาจ้าใครจะซื้อ ใครจะกินมาเด้อพี่น้องนะ
ใครอยากกินแมงคุณยายป้า แมงตับเต่า
ห่อละซาวได้อันนี้นะพี่น้อง
ห่อละยี่สิบบาทพี่น้องจ้า
ห่อละ บ่ขายยี่สิบนะขายซาว
<laughs> คุณยายขายสาว คุณยายบ่ขายยี่สิบ
เออ บ่ยี่สิบบ่ขายขายซาว
ป้าพี่น้องเบิ่งคุณยายห่อ
ลุกขึ้นแล้วเนาะขายยี่สิบเลย
ของอยู่ทางหลังก็เตรียมตัวไปตลาด
มามามาใครจะกินนำแม่ไข่ได้พี่น้องเบิ่งเด้อไข่นำนะเต็มท้องยำเสียงแตบหลับหลับพี่น้อง
ยี่สิบ ไข่สุโตเนาะยายเนาะ
นะ อืมนะเสียงยำไข่มันเนาะ
แค่ขาวๆนี่ไข่ทั้งนั้นแหละพี่น้องจ้า
ไข่เต็มท้องมันมัน
ฤดูแมลงมันฤดูสวงแมงมันมันเกี่ยวข้าว
ยำ
พี่
ยำแตกกวดเลยพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากกินมาฮอดสวนกินฟรีได้พี่น้อง
มามาพี่น้องจ๋า
ใครอยากกินมาจ้าอันมาฮอดสวนกินฟรีแต่ไปฮอดตลาดนี่
จะคั่วให้กิน <laughs> ถ้าเจอถ้าเจอยายตลาดยายขาย
ขายได้บาทนี่นะ ไว้ขายแล้วเนาะไปฮอดตลาดแล้ว
ยี่สิบบาทพี่น้องจ๋าเบิ่งยี่สิบบาทดูนี่ฮะปานห้าสิบบาทสามสิบบาทพูดได้นี่ฮะอยู่ตลาดหลายบ่ยาย
มีอยู่บ่ได้ปานใด
มาเด้อจ้าผู้ใดสิกินแมง
ยามคนเกี่ยวข้าวเขาเกี่ยวข้าวเขาเลยบ่อยากไปคุณยายบ่ได้เกี่ยวข้าวคุณยายก็เลยไป
เบิ่งคุณยายแมงคุณยายพี่น้องอันนี้คุณยายสิเอาใส่คะกันมันบ่หลายใส่อันละสามสี่ตัว
ใส่พอมันสวยงาม
คุณยายห่อแมงได้ซุมื้อพี่น้องจ้ามื้อละสองสามโลมื้อละสองโลเนาะเต็มที่มื้อละโลสองโลได้ทุกวันหมดทุกวันแมลงมันแมลงซอนแมงตับเต่า
แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเด้อพี่น้องจ้านะแปลงถ่ายกับน้องนารินมื้อนะซื้อลำโพงมาเปิดซื้อไฟ
อัดเสียงแมงกีซอนเข้าไป
เปิดใส่หยังยายอัดใส่บ่
เออก็ใส่อัด
อัดไว้
เอออัดเสียงใส่แล้วก็เอาคนอีหยังเมม
เออเสียบบ่
เออเมมเสียบใส่เลย
อัดเสียงแมงซ่อน
อืมแมงแมงซอน
แล้วก็เอาแฟลชไดรฟ์ฮะบ่
เออแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าไปล่ะเสียงของดังจิ๊ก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 ล่ะพี่น้อง
มันห้องหมู่มันพี่น้องจ๋ามันว่าหมู่มันมาเต็มบัดนี่เต็มไอ้ยะอยู่กะละมัง
จองละสามบาทพี่น้อง
คั่วเรียบร้อยแล้วอร่อยนัวแซ่บนัว ผู้ใดอยากมักทอดก็เอาไปทอดก็ได้พี่น้องจ้าทอดแล้วก็ไปคลุกรสดี กองละสามบาท สามกองห้าสิบ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นลดแถม
ลูกค้า ลูกค้าประจำสามกองห้าสิบเลย
กองละยี่สิบบาท สามกองห้าสิบบาท อันนี้น่าเป็นตาแซ่บเนาะ แมงจีรออ๋อแมงจีรอตัวบางใหญ่บางใหญ่ แมงจีรอแมงอัน
นี่คุณตา
ไว้ให้คุณตากิน ของเรียบร้อยพี่น้องจ้า หมักบวบค่ะ แกงอ่อมใส่กบ ว้าว เห็ดคุณยายออกแล้ว เห็ดบดคุณยายออกแล้วพี่น้องจ้า อันนี้ต่อทั้งหน้านี่บ่ยายต่อข้างอันนี้บ่
อืม
แล้วอยู่ผู้ยายไปเก็บแหละ
นี่จ้ะ
ที่ยายวาวอยู่อันโฮมอันนะฮะ อยู่บงต่ออันปลูก
เก็บมาเลย
บ่ซ้ำนี่ฮะ
อืม
เออเอามือสูบ เดี๋ยวสิไปเก็บมักอันนะข้างเหินสูบใส่มักอย่างเกาะ มักแปบบ่
อืม ซุปใส่แมงดาแมงดาใส่เป็นนะ
อืม ซุปใส่แมงดาซุปใส่มักแปบซุปใส่เห็ดเออพอดีเลยได้หนึ่งแล้ว ได้แล้วกับข้าว พรุ่งนี้เช้า แมลงบ่ได้เห็ดเลย ของสมปิพี่น้องจ๋าเอาผักกาดหินนี่ยายเก็บได้หรอบ่
เออเก็บมากิน มากินกับลาบหมูเลย
บ่
มันก็จะกินกับลาบหมู
ผักกาดหินถั่วปีพี่น้องจ้าถั่วปีคุณยายก็ออกหลายล่ะ ถั่วปีถั่วปีสวยๆเลยผู้ใดอยากตำถั่วปีเซ็ตไปแดกตอนพี่น้องจ๋า เจอกันที่ตลาดจ้า ของไปตลาดคุณยายก็สิประมาณนี้พี่น้องจ๋า แล้วก็มีเก็บผักหอมเปรย์ผักชีใบเลื่อย แล้วก็จะมีฝรั่งวันนี้คุณยายเก็บฝรั่งด้วย แล้วก็นับแป้งคุดข่าให้คุณยายเมื่อเช้านี้พี่น้องจ้าข่าเหลืองข่าหอมข่าใหญ่ ข่าใหญ่ข่าหัวเหลืองเหลืองนี่ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะของไปตลาดคุณยายไปสู้มือพี่น้องจ้าอันนี้ค่ะเอามาส่ง ผักบัวผักบัวผักหอม เก็บของไปตลาด มักทั่วปีก็เป็นตาต่ำแซ่บๆ บ่บ่มีหมูกินเจ็บปากน้ำยายยำปากเจ้าของ ฮ้อนไหนเลยเนี่ย มักบวบก็เป็นตาแซ่บเนาะอืมแกงอ่อมนะแกงอ่อมใส่กบ ฟักฟักกบแล้วก็อ่อมใส่ ตาแซ่บค่ะ ลิ้นฟ้าบ่ได้เอาไปหลายบ่ยายเอาไปสามหน่วยบ่
อืมหมดเลยปังหลายวันเลย
บ่ ของไปตลาดก็จะประมาณนี้พี่น้องเก็บไปเสริมซุมื้อ กะเพรา กะเพราบ่ได้เก็บกะเพราใหญ่บ่ทันพี่น้องจ๋า กะเพราแตกยอดบ่ทันเลย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ผู้ใดอยากกินแมงมาเด้อช่วงนี้แมงแซ่บๆพี่น้องจ๋ามันๆ บ่าวเคนเราอยู่อันนี้เราว่าอัน อยู่แถวนี้ อยู่แถวหยังก็ นาวานี่
อืม
นาสิมาถึกแล้วว่าอยู่แถวอันดงหมกไฟตลาดดงหมกไฟ
อืม <coughs> โอ้ยกระถึกแล้วเนาะ
มาเด้อบ่าวเคนแม่เพียวเอ้ย
ใกล้ๆนึง เข้ามา นี่มาบ้านสนามบินนี่
เออคำเล่าว่าเราหูจักเหมือนเลาะเนี่ยแถวโรงน้ำตาลนี่เราก็ว่าเออแถวโรงน้ำตาลบ้านอันนี้
อืม เออบ้านสนามบินแล้วก็เลี้ยวมาสนามบิน
ก็เลยว่าเอออันบ่าวเคนนาสิมาถึกเพราะว่า รอบๆที่น้ำแปงอยู่เราหูจักหมดเลยอ่ะ
บ้านสนามบินเลี้ยวบ้านหนองลาดนี่
อืม
หนองลาดก็มาทุ่งมั่งนี่ทุ่งมั่งแล้วก็เข้าดอนแคนเลย มาเยอะ
มาเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้สวัสดีค่ะ